อ้าวปอนสวัสดี สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ปังปอนสิมาเฮ็ดอีหยังน้อนี่เนาะมันคืออีหยังน่ะปอน
แนวตัดผม
อ๋อ มันคือแนวตัดผม
อืม
พ่อพ่อมาเมื่อวานพ่อปังปอนมาเพิ่นเลยซื้อเขาเรียกว่าอิหยังวะเดี๋ยว
จะเลือด
เออ เขาเรียกแบตเตอเลี่ยนค่ะพี่น้องแบตเตอเลี่ยนตัดผม แบบชาร์จได้คือโทรศัพท์มือถือเด้นี่
อืม
เห็นบ่ปอนชาร์จยังนี่
อืม มันมีแบบอยู่
โอ้นี่เด้พี่น้องโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอ้อยได้แนวซอยเอาไว้แล้วค่ะพี่น้องทุกที่เอาอ้อยใส่ตะกันไก่น้อยๆนึงเวลาหนีบปวดนิ้วมือหมดค่ะพี่น้องเพิ่นมีอุปกรณ์อันนี้น้ำน้ำมันได้นะน้ำมันไว้หยอดทำความสะอาด นี่เราปิดจุก นั่นเลย
อันนี้มันบ่แม่น
แนวอย่างมัน
มันต้องถอดก่อนตัวเนาะ
เออ
อันนี้แนวตัดผม
อุปกรณ์หลายแล้ว เพียมีมีหลายมีหลายอันเปลี่ยนกับพี่น้องเพิ่นซื้อมาให้อย่างดีเลย
มีหอดแนวคนดังเลยเนาะ
ฮะ
มีหอดแนวคนดัง
มีหมดแนวถวนหูดังพร้อม
อืม
โอ้อันใดมีขนนี่คือถอนในหมดเลย
อืม
โอ้ เดี๋ยวอ้อยให้ปังปอนศึกษาเด้อค่ะปังปอนก็สิมาสอนอ้อยแต่ที่แน่ๆอ้อยก็สิเอา ตัดตะผมให้เพิ่นค่ะโกนหนวดเพิ่นพ่อเพิ่นมาเมื่อวานพ่อเพิ่นก็โกนหนวดให้ค่ะพี่น้อง อาอ้อยก็เลยได้แนวใหม่ๆมาซอยเหลืออ้อยแล้วทุกเที่ยก็ใส่ตะกันไก่ปวดนิ้วมือมาดพี่น้องกรรไกรอันน้อยๆสำหรับตัดผมให้ปังปอน เดี๋ยวก็สิตัดให้บอสแบกพร้อมเปิดเทอมค่ะพี่น้อง ก็เลยได้แบตเตอเลี่ยนตัดผมค่ะ แบบชาร์จแบตเลยบ่ต้องมาเสียบปลั๊กให้มัน ยุ่งยากชาร์จไว้คือโทรศัพท์มือถือ อืม มีมีอันนี้พร้อม มีหวีพร้อมมีอัน อันนี้ที่ชาร์จค่ะ มีครบหมดทุกอย่างกันกล้องโทรศัพท์มือถือเอาค่ะพี่น้อง อ่ะ ปังปอนเรียนรู้เอาคือคือโทรศัพท์มือถือเพิ่นเรียนเฮ็ดค่ะพี่น้อง เพิ่นเพิ่นกำลังศึกษาอยู่ เอา สวมมือด้วยเบิ่งพี่น้องเอาไว้เย็บหน้ากากให้หลาน นั่งชอบสีนี่นะคะอันนี้มื้ออื่นไปหาหมอค่ะหมอนัดวันที่สิบหกค่ะนี่ ใส่มึงดู ใส่มึงดูก่อน
อืม
สีนี่มักบ่นี่
อืม
ถ้าบ่มักก็บ่มีแล้วนอกจากสีไม่ยิ่งหมด นี่
มาเยอะจริงแล้ว
เออ เปิดมึงด้วยใส่พี่น้องมึงดูรอวะเอาออกดูเบิ่งเอาไอ้เบิ่งเด้อ โอ้ เอาเอากล้องอันนั้นออกเด้อกล้องแบตเตอรี่ออกเด้อ ฝุ่นพี่น้อง ถามเอาอ้อยอยู่บ่เซาเอาอ้อยก็เฮ็ดแต่เฮ็ดขายแต่ว่าสิให้หลานใส่ตอนไปโรงพยาบาล โอ้เท่ชิบหายเลยปอนเอาโทรศัพท์มาถ่ายเด้อโทรศัพท์ถ่ายแง่งเบิ่งเจ้าของเด้อ พอดีหนาเลย แบตเตอลงแบตเตอเลียนกูบ่สนแล้วกูสนหน้ากากแล้วเพราะว่าหน้ากากนี่สิใส่ไปนั่นพี่น้องสิใส่ไปโรงพยาบาลมื้ออื่น เดี๋ยวอ้อยเอาไปซักให้ โอเคปะเขาหนาเขาดังดีปะ
อืม
สีนี่โอเคเห็นปะ
อืม
เพราะว่าผู้ใดมาขอสีนี่ก็บ่ให้มื้อวานพ่อพ่อมักสีนี่แหละ พ่อบอกว่าพ่อขอซั่นก็เลยบอกว่ามันมีมันเหลือผ้าแค่นี้ เพราะว่าอันนี้มันผ้า ผ้าคอตตอนค่ะพี่น้องอันนี้เป็นผ้าคอตตอนอาอ้อยเย็บสองสั้นนะคะ ถ้าสามสั้นสี่สั้นนี่ปังปอนหายใจบ่ออกค่ะพี่น้อง นี่ เฮ็ดให้ร้านเขาหนากระชับหนาเลย อืมมันห่มข้างปะ
อืม
เออดึงลงแล้วมันดังมันคมหลายน่ะดึงลงโอ้เขาล็อกพอดีเลยพี่น้อง เออเอาอ้อยตัดไว้เฮ็ดให้ร้าน เหลือเหลืออีกอันนึงสิเฮ็ดให้อาจิตดอก แต่ว่าบ่รู้ว่าผ่าสิพอบ่ นี่ค่ะพี่น้องเพิ่นสิใส่ไปวันที่สิบหกคือพรุ่งนี้วันจันทร์ค่ะเพราะว่าหมอนัดตรวจแผลนะคะ อาอ้อยก็เลยเฮ็ดให้หลานเพราะว่าถามทุกมื้อ นอกจากมันจะมีแต่สีแบบตุ๊กตุงตุ๊กตาดอกม่งดอกไม้ค่ะพี่น้องสีนี่ผู้ชายใส่เพิ่นมักสี ดำๆบัดที่นี้ อาอ้อยก็จะศึกษาการใส่แบตเตอรี่นะคะพี่น้อง เวลาตัดผมให้ปังปอนมันสิได้ซอยเอาไว้ อีกค่ะพี่น้อง ตัดยามใดก็มีแต่นั้นบัดนี้สิหัดเรียนเฮ็ดได้บัดนี้ เย็บตัดแบบใดให้มันบ่หนังหัวมันบ่ถึกหนังหัวจังซี่ค่ะพี่น้องนะ เพิ่นกำลังเบิ่งเอาไว้ โอเควะเย็บงามบ่
อืมไม่ใช่ในบ่
บ่ตอนนี้ก็หนาบ่แห้งแล้วคอตตอนนี่นี่ เม็ดละเก้าสิบบาทเด้นี่ ผ้าคอตตอนค่ะพี่น้อง ราคาสูง ตอนนี้ปอนหายใจออกบ่นี่เอาไว้คือเฮ็ดสามสั้นนะเอาไว้เฮ็ดสามสั้นนี่เขาจะว่ามันมันอึดอัดค่ะเฮ็ดสี่สั้นก็เฮ็ดคือเอาไว้ลองผิดลองถูกมาหมดแล้วแต่ว่าตัวนี้มันจะซอยได้ระดับหนึ่งค่ะถ้าเราจะใส่อีหลีเราใส่มัดของที่เราของโรงพยาบาลหรือที่เราซื้อน้ำร้านขายยาค่ะ
นี่ก็ได้ นี่ก็ได้
อ่า อันโหนกๆนี่คือจมูกอ่า เนี่ยยายเขาจามใส่เฮาแค่นั้น เออเห็นไหม กระชับหน้าเข้าหน้าพอดีเป๊ะเลย เนี่ย เข้าข้าง เอาอ้อยสั่งแบบโค้งหน้าโค้งหลังเฮ็ดให้มันถือ อืม เนี่ยพอดีเลย ใส่อันนั้นเจ๊กเบิ่งเนี่ยนะ ของเพิ่นใส่แบบของโรงพยาบาล อืม อันนี้เขาลองถ่ายรูปแล้วส่งไปฟรีเบิ่งดูอีฟรีมันยังว่าอัน เอาสีดำ อาอ้อยบีบีครับพี่น้อง ไล่มาหาอ้อยอยากได้สีดำมาสั่นสีดำมันก็เป็นผ้ายืดแน่ ผ้าคอตตอนสีดำมันบ่มีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวนี้อยู่อุดรผ้าก็โอ้หาซื้อยาก
เดี๋ยวโทรหามันได้มันจะรับป่ะ
ผ้าสาลูคือกัน เออเอาถ่ายให้น้องมึงเด้อ เอาใส่กับเว้าก็ได้ครับ บ่ต้องถอดออก ใส่แล้วก็ถ่ายไปเขาเบิ่ง โอ้ส่งไปแล้ว เพิ่นอยากได้สีดำถ้าแบบจุดเพิ่นสิมักบ่ถ้ามักอาอ้อยก็สิเฮ็ดให้อันหนึงเพราะว่าผ้ามันน่าจะเฮ็ดได้อีกอันหนึง เพิ่นว่างบ่มื้อนี้วันอาทิตย์หยุดบ่ กำลังคุยกำลังคุยกับอัน สิคุยกดไลน์คุยกับอ้ายค่ะพี่น้อง อาอ้อยเฮ็ดหน้ากากให้
ทำไร
อะไรหรอ
ทำอะไรอยู่อ่ะ
เฟ่ อาอ้อยอาอ้อยทำหน้ากากให้ปังปอนอ่ะดูสิ แต่ว่ามันเป็นลายจุดนะแต่ผ้าสีดำมันไม่มีอย่างนั้นเป็นผ้ายืดเวลาเย็บเย็บยาก อันนี้จะเป็นผ้าคอตตอน อันนี้มันจะเป็นผ้าคอตตอนจับมุมตา เนี่ยเอาไว้ทำให้มันได้เนี่ย <laughs> เห็นไหมเนี่ย